โอกาสการลงทุนในทำเลศักยภาพสูงบนถนนเส้น สามศูนย์สี่ นครราชสีมา ทำเลทอง ติดถนน สามร้อยสี่ ขาเข้าโคราชใกล้กับโรงงานฮิวเมอริกจำกัด และตรงข้ามค่ายลูกเสืออ่างหิน เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ หน้ากว้างติดถนนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร และลึก สองร้อยเก้าสิบ เมตร ห่างจากถนนเส้น ยี่สิบสี่ โชคชัย เดชอุดมเพียง ห้าจุดหก กิโลเมตร ห่างจากวงแหวนรอบเมืองโคราช สองร้อยเก้าสิบ เพียง สาม กิโลเมตร เดินทางถึงตัวเมืองโคราชในระยะทางเพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตร มีต้นไม้เบญจพรรณขนาดใหญ่เกือบ หนึ่งร้อย ต้นสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ราคาไร่ละ แปด ล้านบาท เอกสารโฉนด เหมาะสำหรับสร้างโชว์รูมร้านค้าโรงงานสถานีบริการน้ำมัน หรือคลังสินค้ารองรับการพัฒนาธุรกิจในภาคอุตสาหกรรม เนื่องจากตั้งอยู่ในโซนโรงงานพื้นที่หน้ากว้างติดถนนสายหลัก เหมาะสำหรับพัฒนาโครงการบ้านจัดสรรหรือรีสอร์ทด้วยระยะห่างจากตัวเมืองโคราชที่ไม่ไกลจนเกินไป หรือจะดัดแปลงเป็นพื้นที่เชิงเกษตรแบบยั่งยืน หรือพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยมีต้นไม้เบญจพรรณขนาดใหญ่จำนวนมาก ทำไมถึงต้องลงทุนที่นี่ ราคาที่ดินแข่งขันได้ เพียง แปด ล้านบาท ไร่พร้อมโฉนดถูกต้อง แนวโน้มการเติบโตของพื้นที่ ทำเลติดถนนใหญ่ในโคราชมีศักยภาพเพิ่มมูลค่าในอนาคต การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ใกล้ถนนวงแหวนและถนนสายสำคัญเชื่อมต่อการคมนาคมได้สะดวก พื้นที่ทำเลทองแบบนี้หาได้ยากในปัจจุบันไม่ว่าจะเพื่อการลงทุนพัฒนาหรือทำโครงการใหม่ๆทุกโอกาสพร้อมที่จะเกิดขึ้นในที่ดินแปลงนี้ สนใจติดต่อเพื่อดูพื้นที่จริง ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้